การละครั้งหนึ่งเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมา หรือผ่านมาแล้วยี่สิบปีข้าก็จำไม่ได้ มีเด็กสาวอยู่คนหนึ่ง อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเด็กวัยกระเตาะ ในหมู่บ้านอีกหลายๆคน เด็กสาวคนนี้ ไม่ได้ไปเรียนหนังสือเหมือนกับเด็กๆในหมู่บ้านทั่วไป เด็กสาวรุ่นราวคราวเดียวกันต่างก็ไปเรียนหนังสือแต่ว่าเด็กสาวคนนี้ขาดโอกาสในการศึกษา เนื่องจากพ่อแม่ของเด็กสาวคนนี้มีลูกอยู่หลายคน นางเรียนหนังสือไม่ค่อยเก่ง พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ออกจะติดอ่างแล้วก็สมองไหวพริบปฏิภาณไม่ค่อยดีเท่าคนพี่ๆเนื่องจากพ่อแม่ไม่มีเงินส่งเรียนจึงได้ตัดสินใจส่งเพียงพี่สาวสองคนให้เรียนหนังสือเท่านั้น นางเป็นน้องสาวคนที่สาม ที่ไหวพริบปฏิภาณไม่ค่อยดีแล้วก็เป็นคนที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรความรู้สึกช้า สมองค่อนข้างช้าพัฒนาการค่อนข้างช้าใช่ใช่พัฒนาการช้า นะ ทีนี้ พอนางเรียนเรียนจบ ระดับประถมศึกษาก็คือป หก นะคะ หลังจากนั้นก็ได้ไปเรียนต่อ การศึกษานอกโรงเรียนอีกสามปีก็คือเรียนประมาณปีกว่าสองปีนะคะนะได้วุฒิม สามมาครอบครอง จากระบบการศึกษานอกโรงเรียน นางเริ่มแตกสาวแล้ว จากเด็กอายุสิบสองที่จบเพียงป หก เนื้อสาวแตกเปรี้ยประ เปรี้ยงเปรี้ยงปรางปราง มีมานพน้อย ที่เป็นมัคคทายกวัดณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นหนุ่มพเนจร สืบเสาะแสวงหาหญิงสาว เพื่อที่จะ หาเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะแม่พันธุ์ พูดไม่ถูก อืม เป็นคู่ครองคู่ตุนางัน แต่เจ้าหนุ่มผู้นั้น รูปร่างอัปลักษณ์ หัวล้านเถิก เปรียบดังขุนช้าง ฐานะค่อนข้างยากจน ในครอบครัวของเขา มีพี่น้องสี่ห้าคน ครอบครัวค่อนข้างยากจนถ้าเทียบกับคนในหมู่บ้าน เขาคืออยู่ในระดับ ไม่ถึงระดับกลางอันนี้คือถ้าเทียบกับคนในหมู่บ้านของเขานะคะ เขาไม่ใช่ครอบครัวที่อยู่ในระดับกลางของชาวบ้านทั่วไป แต่ เป็นผู้คนที่จัดอยู่ในกลุ่มคนที่ ยากจนระดับขั้นที่หนึ่ง ซึ่ง ถ้าเทียบกับแม่นางสาวน้อยผู้นี้แล้ว ฐานะของนางค่อนข้างดีกว่ามาก หนำซ้ำ เจ้าหนุ่มคนนั้น ในบ้านในตระกูล ที่ทำกินก็ไม่มี ทำการเกษตรไม่เป็น งานของมานพน้อยผู้นี้เป็นเพียงมัคทายกวัด ขับรถให้พระ เป็นคนสนิทของเจ้าอาวาส รายได้ของเขา จะได้มีอยู่มีกินมีใช้ก็ต่อเมื่อเจ้าอาวาส มีความเมตตาปราณีหยิบยื่นให้เท่านั้น รูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์น่าสงสารอย่างยิ่ง นางหลงรักมานพน้อยผู้นี้เข้าให้แล้ว ด้วยความเพียรพยายาม แวะเวียนมา ส่งไมตรีตลอด ไม่ห่างหาย สม่ำเสมอ ความใกล้ชิด ทำให้เขาทั้งสองรักกัน และแอบมีสัมพันธ์กัน ลับๆ ภายใต้ ป่าเขา น้ำตก ยุงป่าและแมลงวัน เวลาต่อมาอีกไม่นาน ประมาณเดือนเศษๆ ความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของแม่สาวน้อยก็เริ่มเปลี่ยนไป ชอบรับทานอาหารเปรี้ยว ผลไม้ พฤติกรรมการทานอาหารเริ่มเปลี่ยนไป ร่างกายเริ่มอวบอ้วน นางรู้สึกผิดปกติทางร่างกาย จึงได้ติดต่อพี่สาวคนโตเพื่อที่จะไปขายของเซเว่น เอ้ย ไม่ใช่นิทานนะ <laughs> นิทานมีเซเว่นด้วยเหรอนัทโอ้ตายตาย ไม่ขายของเซเว่นนะคะ ไม่ขายของเซเว่นนะคะ ขอถอนคำพูดลบออก นางก็ได้ติดต่อพี่สาวคนโต ขอเข้าพักที่พักพิงอาศัยกับพี่สาว ซึ่งพี่สาวคนโตก็ยังไม่มีสามี ยังไม่มีใคร นางต้องระหกระเหิน ไปอยู่ ต่างจังหวัดกับพี่สาวคนโต ทุกวันที่พี่สาวคนโตออกไปทำงาน ขณะที่นางยังหางานทำไม่ได้ นางต้องดื่ม เครื่องดื่ม ที่มี แอลกอฮอล์แรง มีสารเคมีแรง เพื่ออะไรบางอย่าง สุดท้ายแล้ว ร่างกายของนางทรุดโทรม ซูบผอม พัง และไม่สามารถไปพบแพทย์ได้ พี่สาวคนโตเลิกจากงานมารู้สึกถึงความผิดปกติของน้องสาว จึงได้โทรมารายงานคนที่บ้านว่าเกิดอะไรขึ้น นนนั่นนี่มันเป็นการกอเทปนะคะ น่าสงสารเหลือเกิน ทุกสิ่งทุกอย่าง ความรักของนางถูกปิดกั้น ไอ้หนุ่มมานพน้อย ถูกแยกออกจาก สาวน้อยคนนั้น ถูกแยกออกจากกัน ถูกกีดกั้นด้วยกำแพงเงิน ชีวิตน้อยชีวิตหนึ่ง ถูกทำลาย ในที่สุด พ่อมานพน้อยไม่กล้าเข้าใกล้สาวน้อยอีกต่อไป ไม่กล้าเข้าใกล้คนรักอีกต่อไป ได้แต่เฝ้ามองอยู่ห่างๆ ได้แต่ส่งข่าวอยู่ห่างๆ ด้วยความคิดถึงด้วยความห่วงหาอาลัยอาวรณ์ เขาทำได้เพียงเท่านั้นจริงๆ หลายปีต่อมา แต่ไม่ถึงสามปี <laughs> หลายปีต่อมาแต่ไม่ถึงสามปี มานพน้อยผู้นั้น ได้ปลงกับชีวิต ตัดสินใจ ปฏิบัติธรรม แล้วก็บวชณสถาน เขาเรียกว่าอะไรวะ ประดิษฐ์ประดอยคำพูดไม่ถูกเอากินข้าวก่อน ตกใจเสียงกอเทป เอ้าก็กอเทปมันเร็วอ่ะพี่พร <laughs> อืม ตอนนี้เขากลายเป็นผู้ชายที่รู้สึกผิด บวชมาแล้วมากกว่าสิบปี ตอนนี้ พ่อขุนช้างร่างอวบอ้วน ได้กลายเป็นเจ้าอาวาสแล้ว ให้หวยก็แม่น ไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใด สุดท้ายแล้ว นิทานก็จบด้วยประการฉะนี้ เอ่ย